คนไทยปลื้มยองแจ GOT เซเว่น ลัดฟ้าถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ที่ทะเลบางแสนวิวสวยมากเหล่าอากาเซ่ไทยชื่อแฟนคลับ GOT เซเว่น ถูกอกถูกใจกับผลงานใหม่ของชเวยองแจหรือยองแจ GOT เซเว่น ที่ล่าสุดบินลัดฟ้ามาถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ Error Day ที่ประเทศไทยโดยปักหมุดเลือกริมหาดบางแสนเผยภาพบรรยากาศสวยๆหลังจากที่ เอ็ม วี เพลง Error Day ถูกปล่อยออกมาหลายคนก็แห่ตามรอยท่องเที่ยวไทยกันเพียบงานนี้วิทยาคุณปลื้มได้โพสต์บอกเล่าเรื่องราวความภูมิใจในฐานะคนชลบุรีไว้ว่าหาดบ้านเราดังถึงเกาหลีเมื่อยองแจหนึ่งในสมาชิกวง GOT เซเว่น มาถ่าย เอ็ม วี เพลงใหม่ Error Day ที่หาดบางแสนผมนี่ปลื้มสุดๆครับผมดีใจที่เราพัฒนาหาดบางแสนจนปัจจุบันบางแสนสวยและมีคนนิยมมาเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติครั้งนี้ศิลปินระดับโลกอย่างยองแจเลือกที่จะมาถ่ายทำที่บางแสนผมเชื่อว่าต้องมีอากาเซ่แฟนคลับหลายๆท่านมาตามรอยยองแจแน่ๆครับเป็นการประชาสัมพันธ์บางแสนไปทั่วโลกและกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับชลบุรีอีกทางหนึ่งครับขอบคุณยองแจอีกครั้งครับเข้าไปดู เอ็ม วี เพลง แฮชแท็ก Error Day ที่นี่ได้ครับ แฮชแท็ก ยังแจ